นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์ เป๊กทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมกับผู้แทนปปสภาค 6 ร่วมกันแถลงผลการจับกุมการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือ ผ่านพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาจำนวน 2 ราย พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 360,270 เม็ดไอซ์ 4.2 กรัม และตรวจยึดรถยนต์ที่ใช้เป็นยานพาหนะจำนวน 2 คัน รวมมูลค่ากว่า 1,700,000 บาท โดยก่อนหน้านี้ได้ทำการจับกุมนายนครอายุ 26 ปี ชาวจังหวัดเชียงราย บริเวณใต้สะพานกลับรถน้ำริดหมู่ที่ 1 ตำบลน้ำริดอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ตรวจยึดของกลางยาบ้า 100 มัดประมาณ 200,000 เม็ดต่อมามีการขยายผลในการจับกุมโดยเข้าจับกุมนายนาทีอายุ 36 ปี ชาวอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมก็ตรวจยึดยาบ้า 160,270 เม็ดและไอซ์ 4.2 กรัม พร้อมโทรศัพท์มือถือและรถยนต์ 1 คัน รถจักรยานยนต์อีก 1 คันโดยตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหาทั้งสองราย ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป นาคาคาระดำรายงาน